ให้เปิดไปที่หน้าหน้าห้ากับหน้าสี่ อย่าละเลยการฝึกออกเสียงพวกนี้ด้วยล่ะ อย่าละเลยการฝึกออกเสียงพวกนี้นะคะ อันนี้ตารางที่ให้ไปเนี่ย เอาจริงๆไม่ได้ให้ไปเพื่อไปฝึกเขียนนะ ให้ไปเพื่อไปฝึกอ่าน ฝึกออกไม่ใช่ฝึกอ่าน ฝึกออกเสียงนะ ฝึกออกเสียง ถ้าฝึกอ่านหมายถึงเราต้องดูตัวพวกนี้แล้วเราอ่านได้เลย แต่อันนี้ไม่ได้วัตถุประสงค์ไม่ได้ให้ฝึกอ่าน แต่ให้ฝึกออกเสียงเนี่ย ออกเสียงตามเนี้ย ตามภาษาอังกฤษที่เขียนไว้ คา คิ คุ เค โค แล้วก็ไปฝึกออกเสียงให้คล่อง กะ กิ งุ เก โก กะ กิ กุ เก โก น้องเสริมสวยแนะ ขอบคุณมากสำหรับ เออ น้องกุหลาบ น้องดอกกุหลาบนะคะ ซะ จิ ซ เซ โซ เนี่ย ซะ จิ ซ เซ โซ ออกเสียงยากเห็นไหม เสียงมันจะซื่อซื่อแซดแซดแซดนิดนึง ซะ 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 มันจะไม่เหมือนกัน อ่ะ พวกนี้คือสิ่งที่เราจะต้อง